ไปเกี่ยวสายเขาขาด กล้องไปจับได้อีก
มีมีกล้องด้วยเหรอ
กล้องแต่ละคนไลฟ์ไป
อ๋อ
ขนาดยืนนอกเส้นขาวก็ยังไม่ได้นะครับ
อ๋อครับผมไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ได้ตึงขนาดนั้นหรอกครับ
ขนาดนั้นอย่าไปคิดเองคิดเองเออเองหมดต่อไปเราก็
เออแต่ถ้ามีคนบางคนอุ้มปู่หนีไปเนี่ยมีเรื่องถ้ามีคนอุ้มปู่หนีไปได้มีเรื่องนะก็เอาดีครับดีไม่ได้มอง
อาแม่บ้านบ่าวหอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็สบายสบายดีนะวันนี้ลมดีจังเลย
ไปทานข้าวเลยไหมครับ
ก็ร้านข้าวแกงข้างๆทาง
เห็นชวนผมเลย
โอ้มันแยกกันไปเนาะจังหวะแยกกันไปก็เลย
ผมก็แยกกับแยกกับทนายปุ๊บก็ปะชาดากับป้าแตนเลยหาทางไปหากสิกรไม่เจอ
ตอนนี้
คือ
บอกก่อนวันนี้ช่วงนี้ลุงเป็นใบทองนะบอกก่อนนะ
ถูกถูกลอตเตอรี่งวดที่แล้วหกใบยังไม่ได้ขึ้นเงินครับว่าจะไปขึ้นที่อ่ากสิกรไทย
พรุ่งนี้หวยออกอะไรครับ
ปักหมุดไม่เจอครับถน
พรุ่งนี้หวย
ไม่วิ่งครับ
งวดนี้หวยออกอะไร
ชาดากับป้าแตนหัวเสียกลับมาบ้านเลย
งวดนี้หวยออกอะไร
กูถามว่ามือเลย
แต่ต้องออกก่อนนะ อันนี้ไม่ใช่การใบ้หวยเดี๋ยวเดี๋ยวยุ่งนะ
ไปถามมึงคิดเลยมึงคิดมันโกงกูอยู่ห่ะ
แล้ว หวยแม่หนึ่งหนึ่งให้อะไรอ่ะ
มันบอกว่าไปถามตัวหวยออกอย่างนั้นหน่อย
ใช่หวยหวยแม่หนึ่งหนึ่งให้เจ็ดสองเจ็ดกับเจ็ดสองหรือเปล่าหรือสองเจ็ด
เมื่อวานนี้ผมไลฟ์มีคนบอกออกหนึ่งแปดเก้ามาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
ฮะ
เจ็ดศูนย์เก้าแม่น้ำหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าแม่น้ำหนึ่ง
มัน มีหลายตัวแม่น้ำหนึ่ง
มีหลายตัว
มีหลายตัว
เอา
ศูนย์เก้าเจ็ด
โชคก็แล้วกันนะครับแล้วแต่โชค
แม่น้ำหนึ่ง
เออ
สี่เก้า
ลุงใช่ไหม
แต่
ศูนย์เก้า
คือ
อะไรนะครับ
ผมให้สี่ตัว ผมให้สี่ตัว ผมไม่ใช่เทวดาเด้อ
อ่า
อ่า
อ่า ผมให้สองห้าหกสาม
สองห้าหกสาม
เอาปีพศเหรอ
ใช่ครับ
เอา
สองห้าหกสาม
เอาปีพศเลย
ปีพศปีที่แล้ว
มีตามนี้ใครเอาไปให้โนนาหน่อยสิ
เขาไปเรียกแล้วนี่เขาไปเรียกเขาเรียกแล้วเขาไปเรียกแล้ว
ฝากไปดู
โนนาเลยได้แปดหมื่นซับว่ะ
สมอน Channel
รับสี่สิบคนว่ะ
แมน
คนละเท่าไหร่
คนละสอง
ถ้าสามร้อย
ต้องมาต่อยมานะครับ
เฮ้ย
ลุงลุงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็ได้ครับผมผมผมหามือครับ
ถ้าเกิดมีใครจ้างลำอีก ถ้าบอกจ้างสามร้อยผมก็บอกสี่ร้อยผมจะลำ
ได้ครับ
ไปเรื่อยๆก็จะขยับไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะไม่จ้างผมลำ
หวยแม่น้ำหนึ่งเขาบอกมีศูนย์แน่
มาแล้วมาต่อยมาต่อย
มาต่อย
ไม่ต่อยไม่มีครับไม่ต่อย
ไม่มีมาต่อยไม่มีนะ
มีแต่ช่างพง
อ่า
ไม่รู้ของพ่อหนูก็จะเอา
อ่า
อ้าว
ไม่เบานะเนี่ย
ของพ่อหนูก็จะเอาอ้าว
ก็ผมฝากฝากให้แล้ว
ไม่เบานะ
เขาไม่ชอบเจ้าจะทำยังไง
เอาไปให้หนูนาด้วย พี่หนูนาด้วย
อ้าว อ้าวเอออ้าว
เฮ้ย
ผมผมฝากแล้ว
เอา
อืม
ไหนอะ
แน่
โจ้ไปเอาเงาะที่หลังรถมาหน่อย
แล้วให้ผมทำไงอ่ะ
อะไรไม่ไป
เอามากินเงาะน่ะ
ผมฝากช่องสายสมร Channel
ซื้อมาสี่ถุงใหญ่อะมากินมา
ไปกดให้ป้าเขาสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ
เอาเอามาสองถุงเด้อโจ้เด้ออยู่หลังรถกระบะน่ะ
หืม
เอ็งหิ้วได้หรอกไหมมันไม่ถุงใหญ่ถุงละร้อยถุงละร้อยน่าซื้อครับถุงละร้อย
ของผมนะ
ไล่ก็ไม่ไป เอาลุงจิมไล่ไหม
ของผมตอนนี้แปดหมื่นเจ็ดเด้อ
อะไรนะครับ
อีกแสนอีกหมื่นกว่าหมื่นกว่าจะได้แสนเหมือนกันเนอะ
ลำเบ้า
หนูก็หนูก็จะลุ้นแสนเหมือนกันค่ะทนาย
ใช่ไหมลำพร้อมกัน
ค่ะ
แต่อาทิตย์อีกนาน
แต่ทนายน่าจะถึงก่อน
อาทิตย์อีกนาน อาทิตย์เขาบอกพอแล้วเขาพอใจแค่นี้
บัตรที่ว่า
เอ่อถ้าแสน sub ก็ต้องลำเนอะทุกคนมันเป็นประเพณีเนอะเพราะว่าเราเหมือนกับเรามาประสบความสำเร็จ การมาประสบความสำเร็จอะไรที่นี่สักอย่างหนึ่งถูกไหมครับ จุดศูนย์รวมมันอยู่ตรงนั้นจริง ๆ ก็คืออยู่ตรงองค์องค์ปู่จริง ๆ เชื่อเถอะหลายคนที่มีอาชีพที่ที่ได้มีรายได้กันอยู่เนี่ยที่เราน่าชื่นตาบานกันบ้างได้น้อยมากมากก็คือการที่เราได้มาทำงานตรงนี้ทำไมจะต้องบังคับตัวเองไปทำงานเป็นแรงงานวันละสามร้อยล่ะ ในเมื่อเราทำได้ดีกว่านั้นน่ะ เราสามารถขายความคิด ขายความรู้เราพี่ใช่ไหมขายไอเดียของเรานะแล้วก็เนี่ยยังมีตัวช่วยเยอะแยะเลยทั้งลูทินแซดรีอากาแฟกกอกมีทุกอย่างกามาดี้
ครับ อ่า
นะครับ
เอาขึ้นเนี่ยมาแบ่งกันกินเนี่ยโทษ
เออ นะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านคิดว่าอาชีพยูทูบเบอร์ไม่ใช่แค่อาชีพเสริมนะ ในมุมผมตอนนี้มันเป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งนะครับ อาชีพหลักเลย
ได้ไหม
นะครับ อย่าใช้แรงงานวันละสามร้อยแค่หวังแค่ว่าการทำงานแค่วันละสามร้อยแต่ถ้าใช้สมองทำงาน
ตัด
อันนี้
เนี่ยฮะ
อันนี้เงาะถุงละร้อยเห็นไหมซื้อที่สวนเข้ามาเลย
นะครับ
อื
เหรอ
ม
หมนโอมครบแสนลำไหม
ฮะ
มนโอมครบแสนลำเบ้าครับ
หมนโอม
ครับผมเดี๋ยวจะ
เอา
โอ้ยน้ำมนต์เขาลำอยู่แล้วครับ
พาจะได้จะพากันดันครับผม
น้ำมนต์เขารำอยู่แล้วว่าช่องมน
น้ำมนต์ลำอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลำเก่งซะด้วย
อยู่ข้างหลังถุงหนึ่งเด้อเงาะแบ่งๆกันกินครับเอามาหยิบเอาเลย
คือ ลำ ลำจนคล่องอ่ะเดี๋ยวนี้เออ
มาหยิบกันกินแล้วนี่
ใช่นะ
ลองชิมนะครับเงาะเงาะนี่เขาปลูกที่สวนเนี่ย
อืม
ที่สวนเนี่ยบ้าน
แล้วก็ขอขอขอ
ไม่ได้ไล่ครับ
อัน
อนุญาต
ไม่ได้ไล่
นี้จะเป็น
นิดนึงนะคะ
คือไป
ตัวอย่างครับตัวอย่าง
อ่านอกเดี๋ยวอนุญาตประกาศครับผม
ดูไปดูให้ ยายสมอนแค่นั้นเองครับ
พอดีว่า ว่าจะไปเชิญลุงอยู่บ้านอยู่พอดีวันที่หนึ่งจะทำเปิดร้านใหม่ค่ะ ก็เลยเชิญพี่ๆ
อืม
YouTube ทุกคนด้วยนะคะ
ครับประกาศ
ค่ะ
มีมีเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเลี้ยงอาหารอยู่ที่ร้านกาแฟวันที่หนึ่งนะคะ
เปิดร้านใหม่
กี่โมงครับ
ใช่ค่ะฉลองเปิดร้านใหม่
ไม่ไม่เปลี่ยน
เปิด
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนชื่อนะ
เปิดอย่างเป็นทางการครับเปิดอย่างเป็นทาง
เปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
กี่โมงครับ
วันที่หนึ่ง
ต้องรื้อของเก่าก่อนไหม
เราลื้อแทบจะหมดแล้วนะคะทนาย อันนี้ก็เลือกเกือบหมดแล้วค่ะ
กี่กี่โมงครับ เริ่มกี่โมง
น่าจะเป็นทานเป็นมื้อเที่ยงค่ะเป็นมื้อเที่ยง
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
เอาเราคุยอยู่สี่ห้าโมงจ้ะ
มีอาหารมีเครื่องดื่ม
อืม
ค่ะ
อ่ะนู่นเหรอ
แล้วก็ตอนนี้ใครยังไม่ทานน้ำนะคะ มีออเดอร์กาแฟสดจากพี่อ้อมรูทีนแซดนะคะห้าสิบแก้ว
อ่า ยังมีอีกนะครับยังมีอีกนะครับ
แล้วก็มีของน้องหนิงเกตอีกหนึ่งร้อยแก้วเด้อใครยังไม่กินน้ำนะคะ
พี่ได้ยังครับน้ำ เอาน้ำ
สั่งเขาเลยเขาสั่งเลย
อ่ามีของหนิงเกตอีกร้อยแก้ว
เป็นเป็นไงพี่พี่เป็นไงพี่เห็นไหมบรรยากาศของการเป็น
นะคะ
YouTube ในกลุ่ม คือเราอยู่กันเป็นกลุ่มจริง แต่ไม่ได้หมายความว่า
เอาแล้วเขาเขาบอกอะไรข้าวกล่องอ่ะยายไปไหนอะ
ทุกคนต้องมีอำนาจเหนือกันนะไม่ใช่นะ
เหลือไหมข้าวกล่องอ่ะ
อ่า ครับ
ผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
มาดิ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 
เหลือไหม
เหลือ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่ไงนี่ไงเอามาแล้วนี่ไง
ข้าวเหรอ
ผมทานหมดสองกล่องแล้วนะรูทีนอ่ะผมทานหมดสองกล่องแล้วนะ
อันนี้ต้องก่อนนอนนะ ย้ำเลยนะครับ เช้าเม็ดหนึ่งแล้วก่อนนอนเม็ดหนึ่งก็ได้ จริงๆเรื่องจริงเลยเมื่อก่อนเนี่ยผมขับรถเนี่ยนะถ้าแสงจ้าๆนี่นะ
อ๋อ ไม่ต้องค่ะได้แล้ว
ตามักจะนี่นักมักจะแบบมองไม่ค่อยดี
แกกินอันนี้ได้ค่ะ
ช่วยได้ ช่วยได้
หัวใจแต่อะไร
ต้องไปจะ
อันนี้อันนี้ของ
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
ปะซอเรา ทนายทานด้วยไหมคะ
ไม่ ผม
ก็
เต็มสองรอบแล้ว
สั้นๆ
อืม ลุงก็จะกินสองกล่องเลยค่ะ
นะ
ผู้เดียวเลยเปล่าครับ
ทุกท่านสังเกตไหมครับ ตั้งแต่ถูกอะไรนะ เก็บตัวไว้สิบสี่วัน อ้วนนะ ผมว่ามีเนื้อมีเนื้อมีหนังนะ
เดี๋ยวก็ผอม
อ่า
เดี๋ยวก็ผอม
น่าเพราะว่าเดินอยู่ในรอบบ้านอย่างเงี้ยไม่ได้ไปไหนนะ